โรงเรียนบ้านสะเกิน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาน่านเขต 2 ตั้งอยู่เลขที่ 158 หมู่ 1 ตำบลยอด อำเภอสองแคว จังหวัดน่าน เป็นโรงเรียนคุณภาพ Stand Alone ตั้งอยู่บนพื้นที่สูง เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 85 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 10 คน โดยมีนางสาวนิชยาพัฒน์ รวดเร็ว ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนบ้านสะเกิน มีการเตรียมความพร้อมในการเปิดภาคเรียนตามมาตรการเตรียมความพร้อมในการเปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 ดังนี้ ด้านการบริหารงานบุคคล ในช่วงปิดภาคเรียนที่ผ่านมา คณะครูมีการเตรียมความพร้อมในการพัฒนาตนเอง อาทิ นางสาวสุภานันท์ ธัญญะ และนางสาวเมธาวี เตรียมพิชิต เข้าร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาศักยภาพการจัดการเรียนการสอน เพื่อส่งเสริมทักษะการอ่านออกเขียนได้ ตามโครงการส่งเสริมและพัฒนาการพูด อ่าน เขียนภาษาไทย พื้นที่จังหวัดน่าน โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาน่านเขต 2 และการพัฒนาตนเองในรูปแบบออนไลน์อื่น ๆ ช่วงก่อนเปิดภาคเรียนได้ดำเนินการประชุมครูและประชุมผู้ปกครอง เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนวันเปิดภาคเรียน โดยจัดทำคำสั่งมอบหมายงาน การจัดตารางสอน จัดทำปฏิทินวิชาการ และมีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานตามระเบียบและเป็นปัจจุบัน ด้านการบริหารวิชาการ จัดทำข้อมูลสารสนเทศของโรงเรียน มีการประชุม วางแผน วิเคราะห์ผลการทดสอบต่างๆ ของปีที่ผ่านมา เพื่อหาแนวทางเตรียมการสำหรับการสอบ RT NT และ O-NET วางแผนการขับเคลื่อนการจัดการเรียนเชิงรุก Active Learning และจัดทำแผนนิเทศภายในของสถานศึกษา แผนยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา แผนจัดกิจกรรมเสริมสร้างความรู้ ความเข้าใจด้านเทคโนโลยีให้แก่นักเรียน การจัดกิจกรรมแนะแนว โคชชิ่ง การดูแลสุขภาพกาย สุขภาพจิต ส่งเสริมสมรรถนะความฉลาดรู้ของผู้เรียนตามแนวทางการประเมินผลผู้เรียนร่วมกับนานาชาติหรือพิซซ่า สอดแทรกการปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษา สู่การปฏิบัติและการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตย นำเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาช่วยในการจัดการเรียนรู้ วางแผนจัดกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาทักษะด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และภาษาต่างประเทศ ด้านการบริหารงานทั่วไป มีการจัดครูทำหน้าที่ดูแลความปลอดภัย ในการรับส่งนักเรียนบริเวณหน้าประตูโรงเรียนในช่วงเช้า และช่วงเย็นหลังเลิกเรียน ร่วมกับกองร้อยทหารพรานที่ 3205 ดูแลความปลอดภัยในการข้ามถนนของนักเรียน และตรวจความเรียบร้อยและความปลอดภัยตามจุดต่างๆ โดยจัดทำกล่องแดงเพื่อรายงานสถานการณ์ที่เกิดขึ้นภายในโรงเรียน และเข้มงวดกวดขันให้สถานศึกษาเป็นพื้นที่ปลอดภัยจากยาเสพติด สารเสพติด และปลอดอาวุธทุกชนิด มีการจัดทำบันทึกข้อตกลง MOU โครงการความปลอดภัยในสถานศึกษาและโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ร่วมกับภาคีเครือข่ายทั้ง 7 หน่วยงาน ทั้งในจังหวัดน่านและจังหวัดพะเยา เพื่อให้มีรูปแบบแนวทางการรักษาความปลอดภัยในโรงเรียน ด้านอุบัติเหตุ อุบัติภัย และปัญหาทางสังคม โดยอาศัยแนวคิดเชิงสร้างสรรค์ ภายใต้หลักการกระจายอำนาจ การมีส่วนร่วมและยึดประโยชน์สูงสุดของนักเรียนเป็นสำคัญ นอกจากนี้ ผู้บริหารคณะครู ติดตามและเฝ้าระวังเรื่องความปลอดภัยผ่านกล้องวงจรปิดที่มีโดยรอบบริเวณโรงเรียนเป็นประจำ ตรวจสอบปรับปรุงประตูและรั้วของโรงเรียนให้มีความแข็งแรงและปลอดภัย ตรวจสอบสถานที่และจุดเสี่ยงที่เป็นอันตรายต่อนักเรียน จัดระบบไฟฟ้าให้ส่องสว่างเพียงพอ ตัดแต่งต้นไม้ กิ่งไม้ ปรับปรุงพัฒนาสนามกีฬาสนามเด็กเล่นให้ปลอดภัย พัฒนาห้องน้ำ ห้องส้วมให้พร้อมใช้งาน สะอาดเพียงพอ ปลอดภัยถูกสุขลักษณะ และได้มาตรฐานตามนโยบาย สุขาดีมีความสุข จัดสภาพแวดล้อมโรงอาหารให้มีความสะอาด มีที่นั่งรับประทานอาหารอย่างเพียงพอ และจัดให้มีอาหารสำหรับนักเรียน เพื่อแก้ปัญหาภาวะทุพโภชนาการ มีมุมเวชภัณฑ์ยา อุปกรณ์ปฐมพยาบาลเบื้องต้น เครื่องชั่งน้ำหนัก วัดส่วนสูงที่พร้อมต่อการใช้งาน เตรียมจุดบริการน้ำดื่มที่สะอาด และตรวจสอบคุณภาพน้ำอุปโภคและบริโภคที่ได้มาตรฐาน จัดทำแผนเผชิญเหตุภัยธรรมชาติ และวิธีการให้ความช่วยเหลือนักเรียน ด้านการบริหารงบประมาณ มีการรายงานผลการดำเนินโครงการตามแผนปฏิบัติการปีงบประมาณ 2567 และการจัดทำแผนปฏิบัติการของสถานศึกษาปีงบประมาณ 2568 โดยโรงเรียนบ้านสะเกิน ดำเนินการใช้จ่ายตามแผนปฏิบัติการ ดำเนินการจัดสรรงบประมาณจากเงินอุดหนุนรายหัวและเงินกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน รวมถึงเงินปัจจัยพื้นฐานของนักเรียนยากจน ในภาคเรียนที่ 1 จัดเตรียมและจัดซื้ออุปกรณ์การเรียนตามนโยบายเรียนฟรี 15 ปี เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการเปิดภาคเรียนที่ 2 โดยดำเนินการแจกจ่ายให้กับนักเรียนเรียบร้อยแล้ว รวมถึงการมอบทุนการศึกษาต่างๆให้กับนักเรียน เช่น ทุนจากบริษัทนูบูล และการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน มีการวางแผนจัดกิจกรรมในภาคเรียนที่ 2 เช่น กิจกรรมลูกเสือ เข้าค่ายเดินทางไกล กิจกรรมวันคริสต์มาสและวันขึ้นปีใหม่ กิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ และกิจกรรมปัจฉิมนิเทศ ในโอกาสนี้ ในนามของโรงเรียนบ้านสะเกิน ขอขอบพระคุณคณะกรรมการนิเทศติดตามการเตรียมความพร้อมในการเปิดภาคเรียนทุกท่าน คำติชมและข้อเสนอแนะของท่าน ยินดีน้อมรับและจะนำไปพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนต่อไป ขอขอบพระคุณค่ะ